สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Roguelite ครับเป็นเกมที่เล่นได้แต่ในเฉพาะในคอมครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมเอ่อแนวที่ให้เราเนี่ยไป ผ่าน dungeon นะเป็นเกมแนว dungeon ลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อีกวันเดียวมันก็จะหมดตามที่ผมบอกแล้วผมบอกว่าจะลงอาทิตย์ละสองคลิปใช่ไหมวันอาทิตย์นี้อาจจะลงคลิปแค่คลิปเดียวนะ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นเวลาว่ามันหกคลิปแล้ว มันมันมันจะหนึ่งอาทิตย์แล้ว ซึ่งอาจจะลงแค่ อาทิตย์ละครั้ง หรือบางทีก็สองอาทิตย์ครั้ง หรือบางทีก็สามอาทิตย์ครั้งก็ไม่รู้นะครับว่าสามอาทิตย์ครั้งคืออะไรวะไม่ก็คือบางทีสองคลิปอาทิตย์หนึ่งบางทีหนึ่งคลิปอาทิตย์หนึ่งหรือสามคลิปอาทิตย์หนึ่งก็ แต่น่าจะส่วนใหญ่น่าจะเป็นสองสองคลิปอาทิตย์หนึ่งครับถึงแม้ว่ารอบก่อนกับรอบก่อนผมเนี่ยจะลงแบบ หนึ่งคลิปหนึ่งคลิปอาทิตย์หนึ่งก็เถอะนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้แน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยแล้วในเกมนี้แบบไม่ธรรมดาแน่นอนอยู่แล้ว การที่เรากลับมาเล่นเกมเดิมเนี่ยมันจะแบบธรรมดาไม่ได้ เราเนี่ยจะต้องแบบเล่นแบบโหมด boss rush ก็คือโหมด boss rush เนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยเดินไปสู้กับบอสอย่างเดียวแล้ว คือไม่มี monster ปกติครับสู้กับบอสไปเลย แล้วก็เราจะเล่นในโหมด Nightmare ครับเป็นโหมดที่ทำให้แบบมันยากมากแล้วก็ตายได้แค่รอบเดียว ถ้าเกิดทำความเข้าใจโดยผมนะ แต่ว่าเลือด monster ก็จะเยอะแบบ น่าจะเยอะกว่า แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ผมเนี่ยยังจะไม่กดโจมตีปกติด้วย ใช่ ผมจะไม่กดโจมตีปกติ ผมจะกดแต่ skill มาดูกันว่าผมจะรอดไปได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะถ้าเกิดผมตายเร็วเกินไปอาจจะเล่นรอบหนึ่งนะ ซึ่งแน่นอนว่า skill ไหนที่ไม่ต้องกดโจมตีบ่อยๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีอะเพราะเนี่ยผมต้องหาก่อน อ่ะผมเจอแล้วครับผมสายที่ผมจะเลือกเล่นเนี่ยจะเป็นสายของอิเล็กโทรอะไรสักอย่างนี่นะครับ สายเวทไปสายเวทไป ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งแรกที่เราควรเอาแล้วนั่นก็คือแป๊บหนึ่งผมขอดูก่อน fireball ทำอะไรได้ โอเคครับ เราเนี่ยควรที่จะเอาเป็นมาดาดัสครับ เนื่องจากมาดาดัสเนี่ยสามารถเอา combat teleport มาดาเบดหรือว่า มานาโบหรือ มานาเบด มันทำอะไรได้ช่างมาเถอะเอาเป็นว่ามาดาดัสดีกว่ากันแล้วกันนะ ใส่ skill Z ไป แล้วก็แน่นอนว่าผมเนี่ยก็จะเอาสายเวทอยู่แล้วแล้วนะฮ่าฮ่าไป let's go ที่ผมเลือกใช้อันนี้มาเนี่ย เพราะว่านี่ครับมันจะปล่อยสายฟ้านะครับปกติมันต้องโจมตีปกติดิ ไม่ต้องไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องกดโจมตีปกติ ไม่ นี่คือโหมด hardcore ครับ มันเพิ่มความยากให้กับเกมแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแฮะ ผมคิดว่าผมคิดผิดว่ะที่มันเล่นโหมดเนี่ย โอ้ผมตายแน่ๆเลยแถมเล่นในโหมด boss rush ด้วยแฮะ ผมตายแน่ๆผมตายแน่ๆตายแน่ๆอาบูมแน่นอนเลย เอาไปเอาไปเวททั้งหมดที่ข้ามี รับไปเสียเถิด โอ้ โอ้โห โอ้โหฟอเรนติโนฟอเรนติโนฟอเรนติโนผมเจอฟอเรนติโนในเกมนี้นะครับเขาโหด ไหวชิวมากเขาไหวชิว โอ้ผมต้องเอาตัวหนึ่งให้ตายก่อนนะ ตัวไหนดีวะ ยิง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 ไป ไป เอ้ยจะตายนะเนี่ย จะตายนะเนี่ย จะตายนะเนี่ย มันมันมีให้หลายชีวิตอยู่แล้ว แต่ว่าแม่งโคตรยาก <laughs> ผมว่าผมตายแน่ๆเลย ลาก่อยชีวิตเนี้ยบอกเลยลาก่อยชีวิตเนี้ย เพราะว่าผมเอาจากไอตัวที่มันแบบหลบ skill ยากๆอย่างเลยก่อนเลยก็คือไอตัวนี้นะครับไอตัว ไอตัวที่มันแบบลำไปลำมาเนี่ยฟอเรนติโนเนี่ยเอ็กปิกโซคูราเปก้าโรบตาไลดีน่าเนี่ย ไอเนี่ยแม่งลำไปลำมาแบบโคตรโหดโคตรตึงโคตรไหวชิวอะ แม่งโอ้โหไอท่านี้ก็เหมือนกันไอตัวนี้ก็น่าเกลียดมากครับมันมันเอาไอนี่มาบังการหนีเนี่ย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 มันหลบยากมันหลบยากไอตัวเนี้ยอืมอืมอืม อืมอืมโจมตีปกติก็ไม่ได้ครับมันเป็น challenge challenge ของเรา เฮ้ยมันหายตัวไปไหนวะ มันหายตัวได้ด้วยเหรอไม่น่าใช่แล้วไหวชิว โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหดูมันปิดดูมันปิดดูมันปิดปิดโอ้ โอ้ ตาย dead I'm so dead ผมตายแน่นอนเชื่อผม I'm dead I'm dead dead แน่นอน โจมตีปกติได้แต่ถ้าเกิดผมหล่อยไอ้ตัวนี้ได้เนี่ยก็มีสิทธิ์ชนะอยู่ ศูนย์จุดสอง ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ คือพยายามจับจังหวะให้ดีครับ ซึ่งผมจะโฟกัสไปที่แบบการโจมตีไงทำให้บางทีผมหลบ skill แบบปกติไม่ได้ เพราะการโจมตีมันต้องแบบโฟกัสนิดนึงโอเคมันตายไปแล้วหนึ่งอ่ะตอนนี้ก็จะเริ่มง่ายแล้วครับต่อไปที่ผมจะเอาเนี่ยก็คงเป็นไอ้ไอ้นี่มั้งปุก โอ้ยนี่มันเลือดเยอะผมว่าผมเอาพวกนี้ก่อนแต่ว่าแม่งน่ารำคาญมากเลยดูดิดู ผมจะตายแล้วเพราะไอ้นี่นี่แหละไอ้ตัวนี้คนตัวเดียวเลย มันมันโจมตีแบบ มันโจมตีแบบได้แบบโคตรอันนี้เลยโอเค จะแพ้แล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ถ้ามี skill heal เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะไหวชิวไหวชิวอยู่มั้ง โอ้โอ้โหเนี่ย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 คือ skill นั้นมาปุ๊บใช่ไหมผมแทบหลบอะไรไม่ได้เลยครับแบบมันแบบยากอะถ้าเกิดมี combat teleport อาจจะพอได้อยู่เพราะว่าเราสามารถ teleport หนีไปได้เลยใช่ไหมล่ะ อันนี้เนี่ยผมต้องดูดีๆเลยว่ามันใช้ตอนไหนแล้วรีบหนีเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดมันใช้เมื่อไหร่นะบอกเลยว่า แล้วตอนนี้เนี่ยผมเหลือชีวิตเดียวแบบฮิวไม่ได้ด้วย ตาย ไม่ตายไม่ตายแต่เกือบแตกโอเคผมตายแน่นอน ถึงเห็นว่าผมเนี่ยยังไม่ตายแต่ว่าผมเนี่ยกำลังจะตายอีกไม่ช้าเมื่อมันใช้ skill อีกรอบหนึ่ง มันใช้อีกรอบหนึ่งผมก็แตกอะ อาบูมเรียบร้อยจบบลาบลาบลามันยากเกินไปจริงๆไม่น่าทำ challenge อย่างนี้เลย แต่แน่นอนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มันอยู่แล้วผมเนี่ยผมจะเล่นอีกรอบนึงนะครับบอกเลยว่ามัน รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ตายง่ายเหมือนรอบนี้แน่นอนครับ เฮ้ยแค่รอบเดียวแม่งเล่นไปห้านาทีเลยโอ้โห มา Nightmare boss rush solo ไป รอบนี้เล่นสายอะไรดีวะ มา สายอะไรดีวะสายอะไรดีวะ ผมไม่รู้อะดิว่าแต่สายมัน เวอร์ ลองลองเล่นสายนี้บ้างดิ บรรดาป่า อันนี้ อืมใช้ได้ใช้ได้ dimension dimension มา ไอ้หน้าเริ่มเกมไม่นับนะหนูไม่นับนะไม่นับนะถ้าเกิดนับนี่แบบ โอเค มาเลย พร้อม รอบนี้เนี่ยมีประสบการณ์ มีประสบการณ์มาอย่างเหลือล้น ว่าแบบแต่ละบอสอุ้ยไอตัวไอ skill นี้ดีกว่าจริงด้วย ไอตรงนี้ดีกว่าโอ้โหโดนในนั่นทีเจ็บหนักเลยเจ็บหนักสาหัสสากรรจ์ มาละมาละ มาละอุ้ยหลบทันเมื่อกี้นี้เกือบละ แม่งดูดูดูท่าหลบไอตัวนี้ไอตัวนี้แม่ง damage แรง โอ้โห โฟกัสไปกับที่ตัวไหนก็แบบโอ้ ไอตัวนี้มัน damage แรงอะ ไอนี่ก็แบบหลบยาก ไอ้นู่นมันก็คอย support เพื่อนนี่มันแบบครบตี้เลยนะว่ะแบบ support ไอ้นี่มันไล่ฟันทำให้แบบอยู่นิ่งไม่ได้ ไอ้นู่นมันก็แบบฟันทีนึงแบบรอทีเผลอแล้วก็ฟันทีปุ้มขาปุ้มเลยแบบแตกไปเลยอ่ะ มันมัน combo สุดยอดประสานระดับสุดยอดเอลเทติก <laughs> combo ประสานระหว่างบอสเออ ไอตัว skeleton มันมัน combo ประสานดีมากเลยอะดูดิดูโอ้ ไอนี่ก็ support เพื่อนได้ดีจัด ตีแบบรัวๆเลย ไอ้นะครับนี่เนี่ย skill ใหญ่ก็มี นั่นเป็นตัว support ชั้นเยี่ยมเลยนะ ดูมัน support แล้วตัวไหนมันก็ summon ในนี้วะไอตัวนี้แน่เลยไม่ โอ้โหดูแต่ละตัว ตายตายตาย โอ้โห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 ไม่ โอเคโอเค ตายตายตาย อันนี้เนี่ยเหมือนเอาผมเนี่ยมาฆ่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้คงไม่ได้อะไรเลยนอกจากความตาย <laughs> คลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยนอกจากความตายเอกอะบอกเลย ไม่โอ้โหดูดู combo ประสานแบบโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายระดับ omega stick funny อ่ะอ่ะโอ้โอ้เหลือชีวิตเดียวครับเหลือชีวิตเดียวจะจบลงตรงนี้ไม่ได้ Hero never die รู้จักเปล่า ฮีโร่น่ะไม่มีวันตายมั้ง หลบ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 ไหวชิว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 แน่นอน ไม่มี มองตรงไหนก็ไหวไม่มีคำว่าไม่ไหวไม่มีคำ คาบูม เอ้ยถ้าเกิดมีเพื่อนนะ ถ้ามีเพื่อนนะสักคนหนึ่งอะบล่ะ ไม่มีเพื่อนอะดิ แต่ในเมื่อเนี่ยผมเนี่ยบอกไปต้นคลิปแล้วมันก็ไอ้น้ำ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 ยังไงเนี่ยผมก็ต้องอันนี้ครับเล่นในโหมดนี้ ไม่ได้ ผมจะเอา skill เดิมนี่แหละบอกเลยว่าไอ้ตัวไอ้ skill นั้นดีมากโจมตีปกติมันก็ยากเกินแบบโคตรยากเลยต้องแบบคนแบบหลบแบบดิจิตอลอะดิจิตอลแบบเล่นเป็นแบบนักแข่ง ถ้าผ่านได้นี่นับถือเลยนะแบบ มันโคตรตึงเลย เฮ้ยฮิว คาบูม <laughs> ฮิวโอ้รอบนี้รู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตขึ้นเยอะมากเลยครับพอมีฮิวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยจะมีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นแบบสุดๆบอกเลยรอบนี้เนี่ยไหวชิวแน่นอนฮูฮีฮูฮี รอบนี้ไหวชิวแน่นอนครับ ต้องมันมันต้อง easy มากเลยแค่ผ่านตรงนี้ผมก็ดีใจแล้ว อ้าวเผลอโจมตีปกติ นับไม่นับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้มันเห็นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้จำไว้ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย เผลอกดแล้ว เอาอย่างนี้ถ้าเกิดผมเผลอกดโจมตีนะผมจะแบบ ผมจะฆ่าตัวตายเลย ไม่ได้นะ ถ้าเกิดผมมาตายในรอบนี้เนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าผมไม่ได้อะไรจากรอบนี้เลยไม่โอ้โหดักทางทิศทางรูปแบบสามสิบสี่ทิศ เอ้ยแต่พอไม่มีไอตัวพลังคลื่นเต่าสถานฟ้านี่มันก็ยากอยู่นะ แต่ผมฮิวได้เรื่อยๆไง ฮิวได้เรื่อยๆฮิวได้เรื่อยๆ แต่มันก็ ใช้เนจีเปลืองมากกับการฮิว ดูดิเนี่ยใช้ไปปุ๊บมันก็เลือดจะหมดฮึบกลับมารีเลือดไปเรื่อยๆครับรีเลือดไปเรื่อยๆ ฮึบใช่มันต้องประมาณนี้แหละมันต้องแบบใช้ดวงนิดนึงในการหา skill ดีๆพวก skill heal อย่างเงี้ยเนี่ยของดีเลยฮึบหลบ ซิกแซกซิกแซก อ้าวผมเผลอกดโจมตีมา ผมพร้อมที่จะตายละ แต่ก่อนตาย ปูดสีทำไมต้องกดเผลอโจมตีด้วยเนี่ยบลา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  เปลืองชีวิต แถมโหมดนี้มันไม่มีเอาชีวิตคืนด้วยนะบอกเลย ตาย ผมสามารถใช้มานาบาในการโจมตีแบบปกติได้ครับใช้แทนโจมตีปกติไป แล้วก็คอยหิวเลือดไปเรื่อยครับหิวเลือดไปเรื่อยๆในระหว่างนั้นก็คอยโจมตีเขาด้วย skill ต่างๆนานาที่ผมเนี่ยเรียนรู้มาจาก โคตรมหาเทพ อืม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 หลบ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 มา ผมแพ้แพ้แน่นอน เอ้ยอยากเปลี่ยนกฎเลย เหนื่อย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย challenge อย่างนี้เลย อย่างน้อย โจมตีปกติได้ก็ยังดีนะ ไม่น่าเลย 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 แล้วเกิดผมไม่กด เปิดกดโจมตีปกติ มา รอบเนี้ย รอบสุดท้ายผมเนี่ยจะไม่อันนี้แล้ว ผมจะแบบเอาจริงแล้วเปิดโหมด Ultra Instinct แบบเลือกแบบของมั่วมาเลย บอกเลยว่า ถ้าได้โหมดอะไรสักอย่างที่มันไม่ดีเนี่ย บอกเลยว่า ถ้าเกิดได้แบบอาวุธอะไรเนี่ย ผมจะแบบ ยังไงเดียเลือกมามั่วๆเลยมา แต่มันมีอาวุธหนึ่งเนี่ยที่เลือกเนี่ย รับรองแตกแน่นอนครับ <laughs> ไออาวุธปืนกับอันนี้เนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่า มาเตอรี่ skill ของ ดัตวิสา ผมเชื่อมั่นในคาถานี้ครับ ผมเชื่อมั่นในคาถานี้ อันนี้คืออะไรวะ น่าสนใจ น่าสนใจ ว่าคาถานี้เป็นแบบอันนี้ใช่ไหมหนึ่ง ไป พร้อมละ มารอบนี้ถ้าเกิดผมแพ้เนี่ยผมจบคลิปแล้วแพ้แบบอนาถ สามโลมผมคงตั้งชื่อว่าจำลองการโดนบอสกระทืบเตก ถ้าเกิดผมชนะเนี่ยผมจะภูมิใจแล้วก็กดออกเกมนี้ไปเลยนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามัน เหนื่อย เหนื่อยแบบไหวชิว ผมคือนักเวท จากแดนไกล อืม อุเมอุเมอุเม ผมกดโจมตีปกติได้ไหมอ่ะอยากกดอ่ะ <laughs> ว่าผมใช้แต่ท่าไฟฟ้าสถิตไหม ไฟฟ้าสถิตมันโจมตีเป็นแบบวงกว้าง เป็นแบบ เอ โอ อี ถ้าเกิดผมใช้เนี่ย ผมน่าจะสู้พวกมันได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันจะเลือดลดไปตามตัว แต่ว่าถ้าเกิดผมใช้เป็นท่าเอิร์ธเนี่ยมันก็จะ โอ้โห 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 จบแล้วชีวิต จบละ จบละ บอกเลยจบละ <laughs> จบแล้วครับ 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 จบแล้ว จบแล้วชีวิตนี้ ชีวิตนี้ เออ จบแล้ว จบแล้วครับ จบแล้ว จบแล้ว มันจบแล้ว มันจบแล้ว จบแล้วครับ ชีวิตเนี้ย ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เหนื่อย ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ไม่เหลืออะไรในชีวิตนี้แล้ว ไม่เหลือคำไม่สั่งเสียละ เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เหนื่อย ไม่น่า อันนี้เลยไม่รู้ความยาก Nightmare ผม คือผมเนี่ยเปิดมาแบบคิดว่า Nightmare คงไม่ยากขนาดนั้นหรอกคงแค่เป็นแบบหนึ่งชีวิต โดยที่ไม่อ่านอะไรเลยแล้วมันแบบบอสมาสี่ตัวแล้วมัน combo มาสามแบบโคตรตึง โอ้โห โอ้ เอาเป็นว่านะ ครั้งหน้าเนี่ย ผมเนี่ยจะไปเรียกเพื่อนมาให้ช่วย สำหรับครั้งนี้เนี่ย ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไม่ไหวจริงๆแม่งโคตรยากเล่นคนเดียวแม่งโอ้โหต้องแบบเทพเจ้าแบบลำแบบปุ๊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 บหลบแบบดิจิตอลอ่ะคือมันมีวิธีหลบอยู่นะแบบ ถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้มาใช่ไหมแล้วแบบพุ่งไปด้านหน้าพุ่งไปอีกด้านหนึ่งโดยที่ไม่ต้องตรงแบบตอนที่บอสไปใช้คิวอ่ะคือมันจะมีช่องว่างสักที่หนึ่งอยู่แหละซึ่งเราก็พุ่งไปทางนั้นครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องแบบมีสมาธิมากแล้วก็ ต้องเก่งมากจริงๆอ่ะคือมันยากอ่ะคือต้องแบบอันนี้เลย ซึ่งผมไม่ไหวจริงๆผมไม่ได้เก่งถึงขั้นขนาดนั้นแต่ว่าผมบอกเลยว่าผมโคตรโหดโคตรตึงแต่ไม่เท่านั้นหรอกนะอืมอืม <laughs> แล้วเอาเป็นว่านะครับ ถ้าเกิดใครอยากเห็นผมมากลับกลับมาแก้มือเกมนี้เนี่ยหรือว่าอยากให้อัดคลิปเกมอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วอย่างนี้กันด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าอยากให้อัดเกมอะไรนะครับ ซึ่งผมก็จะทำให้ ใช่ ผมทำให้แหละ เพราะว่ายังไงคนดูที่คอมเมนต์ห้องนี้ก็มีน้อย เพราะเนี่ยยังไงผมก็ทำตามคอมเมนต์อยู่แล้ว แน่นอนครับ บอกมาได้เลย บอกอยากให้ผมทำอะไรบอกมาได้ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วกดนี้กันด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า บุยบุย